Politicize บ้าการเมือง
มันมีปฏิบัติการลับลวงพรางมาตลอดนะฮะท่านผู้ฟัง นั่นก็คือว่าท่านต่อศักดิ์เนี่ยก็หลบ 2-3 วันแรกหลังจากได้คืนผบตรแล้วเนี่ยไม่ไปทำงานบอกป่วยบอกอะไรต่างๆ แล้วเสร็จปุ๊บไปโผล่ไปประชุมกตล.แล้วนับจากวันนั้นจนถึงเมื่อวานไม่ได้ มีการให้สัมภาษณ์เลย วันนี้มาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกหลังจากกลับคืนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คำให้สัมภาษณ์แรก บอกว่าก็ ผมก็มาทำงานตามปกติไม่มีอะไรตอนนี้ก็คุยกับรองผบตรคนอื่นๆอ้าว โอเคอันนี้ไม่เท่าไหร่ ไปดูคำให้สัมภาษณ์ที่ขีดเส้นใต้ เพราะนักข่าวถามถึงเรื่องนี้ครับว่า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ย จะเซ็นยกเลิกคำสั่งที่ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อนไหม นี่ เพราะอะไรเพราะก่อนหน้านั้นถ้าบอกว่ากฤษฎีกาชี้ว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ถูกขั้นตอน อาจารย์วิษณุก็บอกว่าก็ไม่ถูกขั้นตอน สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องไปแก้ไขจะยกเลิกเพิกถอนหรือจะแก้ไขคำสั่ง ท่านต่อศักดิ์ตอบว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็น ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีปัญหาอะไร ทุกคนทำงานร่วมกันได้ เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัย งงเต็กเลย <laughs> งงเต็กเลยนะฮะ มึนเลย <laughs> ตกลงก็คือไม่มีคำตอบ จะบอกว่าเซ็นถอนหรือไม่เซ็นถอนก็ไม่รู้ ทีนี้นักข่าวก็เลยถามจี้ที่ท่านต่อศักดิ์ครับบอกว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยื่นคำร้องถึงผบตรให้เซ็นยกเลิกคำสั่งออกจากราชการซะ ท่านผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยจะพิจารณาด้วยตัวเองไหม ท่านต่อศักดิ์ก็ตอบว่า ตอนนี้ผมยังไม่เห็นหนังสือคำร้องฉบับดังกล่าว เอ้า หนังสือของบิ๊กโจ๊ก ยังไม่ถึงบิ๊กต่อ นักข่าวก็เลยถามจี้ว่า เอาตั้งใจจะพิจารณาด้วยตัวเองไหมในเรื่องนี้ บิ๊กต่อบอกว่าผมไม่อยากให้ถามเรื่องนี้ ผมกับพลตำรวจสุรเชษฐ์ไม่มีความขัดแย้งอะไรกัน เราอยู่กันแบบพี่น้อง อย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นดีกว่า ฉะนั้นก็คือไม่ได้คำตอบอยู่ดี นักข่าวก็เลยไปถามเรื่องส่วนตัวดีกว่า มีประเด็นเรื่องที่ท่านไม่ได้ชี้แจงทรัพย์สิน เป็นบ้านที่ประเทศอังกฤษ กังวลไหมคะ บิ๊กต่อตอบว่าเรื่องนี้ชี้แจงไปแล้วตามกระบวนการ ไม่หนักใจ นักข่าวก็เลย ถามอีกทีหนึ่ง มีข่าวว่าท่านจะลาออกก่อนเกษียณ30 กันยายนมั้ย อันนี้บิ๊กต่อ ไม่ตอบชัดๆฮะ ท่านตอบว่าอย่างนี้ ยังไม่มีอะไร ยังทำงานเต็มที่ ทำหน้าที่ให้ดีแค่นั้นเอง หมดหน้าที่ก็ต้องไป ยังทำงานอยู่อย่างสบายใจ เป็นเรื่องของอนาคต ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ สงสัยจะมีเค้าลางมั้ง ถ้าเป็นแบบนี้ เพราะปกติคนที่ ถ้าคิดว่าจะอยู่จนเกษียณนี่ก็ยืนยันผมไม่ลาออกอยู่แล้วผมจะลาออกไปทำไมไม่ออก แต่นี่บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า ก็ดูคำตอบก็แปลกๆ
Politicize บ้าการเมือง